ตอนที่สามร้อยหกสิบเก้าแดงชาติหนึ่งจ้างกำลังรอพวกเจ้าอยู่ รู้สึกไม่ดีอะไรสิ่งที่เจ้าสมควรเรียนรู้ก็เรียนรู้ไปหมดแล้วสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการผ่อนคลายอารมณ์เชือกที่ขึงตึงจนเกินนอไปไม่นานก็จะขาดมาฝึกฝีมือการเล่นอูจือฉีของเจ้าดีกว่าเจ้าจะได้พัฒนาบ้างหลินเว่ยเว่ยวางก้อนกรวดของตนลงกระดานหมากที่วาดจากกระดาษ อืมพี่รองพูดมีเหตุผลนางจะไม่มีวันทำร้ายเขาหลินจือเหยียนโยนตำราทิ้งแล้วหยิบก้อนกรวดอีกสีออกมาวางพลางพูดอย่างมั่นใจพี่รองฝีมืออย่างข้าเป็นอย่างไรข้าคือแม่ทัพไร้พ่ายท่านเข้าใจหรือไม่ เฮ้เฮ้เคยชนะแค่ครั้งเดียวก็พยองได้เพียงนี้แล้วหรือเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าถูกข้าตีจนแพ้ยับเยินไม่รู้จะกี่หนแล้วหลินเว่ยเว่ยวางก้อนกรวดอีกตัวหนึ่ง หลินจือเหยียนถอนหายใจพลางเอ่ยว่าท่านก็ช่างกล้าพูดข้าเพิ่งเรียนรู้การเล่นอูจือฉีแต่ท่านคือผู้เชี่ยวชาญในการเล่นตั้งนานแล้ว มั่นใจได้อย่างไรว่าชัยชนะจะคงอยู่กับท่านชั่วนิรันดร์ หลินเว่ยเว่ยชำเลืองมองเขาเล็กน้อยมั่นใจถ้าเช่นนั้นข้าก็จะเอาชนะเจ้าจนกว่าจะมั่นใจ ฮ่าฮ่าเป็นอย่างไรเจ้าจะเรียกข้าว่าแม่ทัพไร้พ่ายได้หรือยังหลินเว่ยเว่ยหัวเราะพลางยกมือเท้าสะเอว หลินจือเหยียนถลึงตาใส่นางเขากล้าโมโหแต่ไม่กล้าพูดถ้าเก่งจริงท่านก็อย่าให้ว่าที่พี่เขยรองมาคอยชี้แนะสิสองคนรวมหัวกันสู้กับข้าคนเดียวชนะแล้วมีอะไรน่าภูมิใจกัน สามีภรรยามีหัวใจเดียวกันเจ้าเข้าใจหรือไม่หลินเว่ยเว่ยอ่านความคิดของเขาออกผ่านทางแววตาหากเจ้าเก่งจริงก็หาน้องสะใภ้เก่งๆมาส่งเสริมเจ้าสิ นี่พวกเจ้ากำลังเล่นอะไรกันอยู่หมากล้อมอย่างนั้นหรือหลังจากที่เผิงหยูเหยียนถกปัญหากับเจียงโม่หานเสร็จแล้วเขาก็หันมามองสองพี่น้องครู่หนึ่งแล้วถามอย่างสงสัย ไม่ใช่มันเรียกว่าอูจือฉีหลินเว่ยเว่ยพูดโดยไม่เงยหน้าขึ้นมา นางกำลังจดจ่ออยู่กับการรับมือหลินจือเหยียนโดยตั้งใจว่าจะทำให้เขายอมรับความพ่ายแพ้เสียที อูจือฉีเผิงหยูเหยียนมองอย่างตั้งใจสุดยอดไปเลยดูคล้ายหมากล้อมแต่ก็ไม่ใช่เขามองวิเคราะห์การเล่นอย่างตั้งใจพอหลินเว่ยเว่ยได้รับชัยชนะอีกรอบแล้วลุกออกจากที่นั่งเขาก็เข้ามานั่งแทนที่นางโดยไม่มีใครเชิญ ระหว่างการเดินทางเพราะมีทั้งเกมอูจือฉีและโต้ตี้จู่ไพ่พิชิตแลนลอจึงทำให้รู้สึกว่าการเดินทางเพิ่งผ่านไปได้ไม่นานทว่าพอถึงตอนเที่ยงวันหลินเว่ยเว่ยก็รู้สึกว่าร่างกายของนางกำลังล้าระบมจากการเดินทางไกลและในที่สุดนางก็เห็นประตูเข้าสู่ตัวอำเภอเสียที ท่ามกลางลมหนาวบริเวณริมถนนที่จะเข้าสู่ประตูเมืองปรากฏรถม้าอีกคันจอดอยู่เมื่อได้ยินการเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ผ้าม่านของรถม้าคันนั้นก็ถูกเปิดออกและเผยให้เห็นใบหน้าแสนอบอุ่นที่คุ้นเคยหนิงตงเซิ่งจดจำเหลยอยู่ได้ในทันทีทันใดเขาจึงรีบกระโดดลงจากรถม้าและเข้ามาทักทายพร้อมรอยยิ้ม หลินเว่ยเว่ยมองจากทางหน้าต่างรถม้าพอเห็นว่าเป็นคุณชายหนิงจึงเอ่ยทักทายเขาอย่างเป็นมิตรเลยอยู่หยุดรถม้าในขณะที่หนิงตงเซิ่งมาถึงตัวรถเจียงโม่หานเลิกผ้าม่านออกและลงมาจากรถม้าพลางเหลือบมองคุณชายหนิงอย่างเฉยชา หนิงตงเซิ่งยังคงมีรอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้าแต่ในใจของเขากลับรู้สึกขมขื่นบัณฑิตเจียงเป็นคู่มั่นของหลินกูเหนียงอีกทั้งพี่เขยและน้องภรรยาก็มาเข้าร่วมการสอบสำคัญอีกฝ่ายจะมาด้วยก็ไม่แปลกเขาบอกตัวเองทุกวันว่าให้ตัดใจไม่ใช่หรือเหตุใดยังมีอารมณ์อ่อนไหวอยู่อีก คนต่อไปที่ออกมาจากรถม้าคือหลินจือเหยียนซึ่งยิ้มทักทายหนิงตงเซิ่งอย่างเป็นมิตรด้านเผิงหยูเหยียนลงจากรถม้าอย่างเชื่องช้าพลางพยักหน้าเป็นการทักทายให้คุณชายหนิง สุดท้ายก็เป็นหลินเว่ยเว่ยที่หมายจะเปิดตัวประดุจองค์หญิงผู้สูงศักดิ์นี่คือสิ่งที่นางคิดเองเออเอง นางยืนเชิดหน้าและวางกิริยาสง่ามอยู่บนรถม้าจากนั้นก็ยื่นมือข้างหนึ่งออกมาด้านหน้าหืมเหตุใดจึงไม่มีใครจับมือนางเพื่อช่วยประคองลงจากรถม้าเลยตาบอดกันหมดแล้วหรือไรแดงชาดหนึ่งจ้างหนึ่งกำลังรอพวกเจ้าอยู่ นางหันไปมองบัณฑิตหนุ่มน่าอายมากรีบมาช่วยข้าเดี๋ยวนี้ เจียงโม่หายส่ายศีรษะเบาๆนางเล่นเป็นเด็กอีกแล้วอย่างไรก็ตามเขายังยื่นมือออกไปและจับมือเล็กๆของนางเอาไว้หนิงตงเซิ่งมองไปโดยรอบโชคดีที่เวลานี้เป็นช่วงกินอาหารมื้อกลางวันจึงมีคนอยู่นอกประตูเมืองไม่มากนักไม่เช่นนั้นหากมีคนเห็นชายหญิงมายืนจับมือกันแบบนี้จะเหมาะสมหรือไม่ ไอหยารถม้าคันนี้สูงมากเกินไปหลินเว่ยเว่ยแซงพูดพลางยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นป้องปากแก้ขัดเขิน เจียงโม่หานพลันนึกถึงภาพที่นางสามารถกระโดดลงจากต้นไม้ความสูงเท่าตัวคนได้อย่างสบายแล้วมองไปที่ความสูงของรถม้าอีกครา แล้วเจ้าต้องการอะไรเก้าอี้มนุษย์หรือที่เรียกว่าเก้าอี้มนุษย์ก็คือการให้บ่าวรับใช้คลานสี่ขากับพื้นแล้วให้เจ้านายเหยียบแผ่นหลังขึ้นสู่รถม้าในชาติที่แล้วเขาก็มักจะทำเช่นนี้เวลาขึ้นและลงจากรถม้า แน่นอนว่าโดนคนอื่นนำไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยเลย ในเวลานั้นฮ่องเต้ประสงค์จะเก็บเขาไว้ใช้งานอย่างมากพระองค์จึงยอมผ่อนปรนและไม่เอาโทษเขาในเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้เพราะถ้าไม่แสดงน้ำพระทัยอันกว้างขวางต่อเขาแล้วพระองค์จะมัดใจเขาให้ภักดีได้อย่างไร สุดท้ายเมื่อฮ่องเต้บรรลุในเป้าหมายและสามารถกุมอำนาจเบ็ดเสร็จไว้ในพระหัตถ์ได้แล้วคมดาบอย่างเขาซึ่งเคยมีประโยชน์ต่อพระองค์ก็หมดคุณค่าข้อกล่าวหาเหล่านี้จึงกลายมาเป็นอีกหนึ่งหลักฐานมัดตัวและในที่สุดเขาก็ไม่รอดจากโทษประหาร หลินเว่ยเว่ยถลึงตาใส่เขาในเวลานี้เจ้าควรนั่งคุกเข่าลงไปข้างหนึ่งแล้วให้ข้าเหยียบหน้าขาของเจ้าลงจากรถม้าไม่ใช่หรือเฮ้อช่องว่างระหว่างคนยุคโบราณกับคนยุคใหม่ช่างเป็นอุปสรรคต่อความโรแมนติกไปเสียหมดจุกจนพูดไม่ออกแล้วหนิงตงเซิ่งสั่งให้บ่าวรับใช้นำเก้าอี้ตัวเตี้ยของรถม้าตนมาวางไว้ตรงเบื้องหน้าของนางเจียงโม่หานที่จับมืออยู่ก็มองหน้านางลงมาได้หรือยัง หลินเว่ยเว่ยยิ้มอย่างเขินอายวันนี้ข้าใส่ชุดกระโปรงจึงไม่ค่อยสะดวกหนิงตงเซิ่งพยักหน้าเข้าใจแล้วพวกเราคิดไม่รอบคอบเอง หลินเว่ยเว่ยจับมือของบัณฑิตหนุ่มพร้อมค่อยๆก้าวลงจากรถม้าด้วยท่วงท่าที่มีเสน่ห์และสง่างามที่สุดคุณชายหนิงมีความปรารถนาดีก็จริงทว่าเป็นตัวนางเองที่อับโชคเมื่อเท้าของนางเหยียบบนเก้าอี้มันก็ดันไปเหยียบชายกระโปรงของนางด้วย นางจึงเสียหลักและหน้ากำลังจะคว่ำลงกับพื้นอย่างน่าอับอาย แน่นอนว่าเจียงโม่หานคว้าตัวนางไว้ได้อย่างรวดเร็วเขาเซถอยหลังไปสองก้าวแล้วถึงจะยืนได้อย่างมั่นคงจากนั้นเขาก็จ้องนางตาเขม็งเกือบไปแล้วประมาทเหลือเกินเจ้าอยากจมูกหักหน้าฟกช้ำหรือไร หลินเว่ยเว่ยรู้สึกอายมาก นางจึงซุกใบหน้าเข้ากับอ้อมแขนของบัณฑิตหนุ่มและทำอ้อยอิ่งไม่ยอมผละจากอ้อมแขนของเขาสักทีเจ้าจงใจใช่หรือไม่ตั้งใจจะเอาเปรียบคู่มั่นหนุ่มที่แสนงดงามของตนทุกคนมองเจ้าทะลุปรุโปร่งแล้ว นางถอนหายใจพลางกล่าวข้าอ่อนแอบอับบางใกล้เคียงการเป็นกุลสตรีแล้วใช่หรือไม่ เจ้าเข้าใจคำว่ากุลสตรีผิดไปหรือเปล่ากุลสตรีไม่ได้ใกล้เคียงกับเจ้าเลย เผิงเจียเหลียงลงจากรถม้าของตระกูลเผิงหน้าที่ของเขาคือพาท่านอามายังตัวอำเภออย่างปลอดภัยอ้อเขาต้องมาตรวจสอบว่ามีทำเลที่ตั้งร้านค้าดีๆในอำเภอบ้างหรือเปล่าถ้ามีก็จะได้กลับไปรายงานหนิงตงเซิ่งกล่าวกับทุกคนว่าบ้านเช่าอยู่ไม่ไกลจากสนามสอบทำเลที่ตั้งก็ไม่ติดถนนตั้งอยู่ในตรอกที่เงียบสงบและเหมาะสมสำหรับผู้ที่กำลังทบทวนตำราเพื่อสอบเป็นอย่างยิ่ง หลินเว่ยเว่ยยิ้มและพูดว่าคุณชายหนิงขอบคุณท่านมากท่านงานก็ยุ่งมากอยู่แล้วเรายังมารบกวนท่านอีก ไม่เป็นไรเลยเดิมทีข้าต้องการมาที่อำเภอเพื่อตรวจสอบบัญชีอยู่แล้วอีกทั้งข้าก็คุ้นเคยกับคนที่นี่เป็นอย่างดีจึงไม่ลำบากอะไรเลยไปกันเถิดข้าจะพาพวกท่านไปที่บ้านเช่าก่อนหลังจากนั้นข้าจะพาไปเลี้ยงต้อนรับที่หยวนเคอหลาย บัดนี้หนิงตงเซิ่งมีหน้าที่การงานที่ดีทุกอย่างอารมณ์จึงร่าเริงมากด้วยเมื่อปลายปีที่แล้วเขากลับไปฉลองส่งท้ายปีเก่ากับครอบครัวและได้รับเสียงชื่นชมจากตระกูลหลักเป็นอย่างมาก เนื่องจากในระยะเวลาไม่ถึงปีเขามีร้านค้าสี่สาขาภายใต้ชื่อของตนพี่น้องคนอื่นเนื่องจากเป็นปีแห่งภัยพิบัติจึงได้รับผลกระทบทางธุรกิจไม่มากก็น้อยแม้แต่บรรดาบุตรของฮูหยินก็ยังทำผลงานได้ในระดับต่ำทั้งนั้น